สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้พบกับอาจารย์ศิวพรเช่นเคยนะคะในรายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการเตรียมการบริการในส่วนงานรองนะคะก่อนที่เราจะให้การ บริการอาหารและเครื่องดื่มเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังจะอยู่เรื่องของการเตรียมการบริการอยู่นะแต่ว่าจะเป็นการเตรียมการบริการในส่วนงานหลัก นะคะ ซึ่งในส่วนงานหลักนี้นะคะจะเป็นการเตรียมการที่ค่อนข้างจะสำคัญนะคะที่มันเกี่ยวเนื่องกับการให้บริการโดยตรงเลยนะคะได้แก่ในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่นะคะการจัดเตรียมที่นั่งการจัดเตรียมโต๊ะการจัดตกแต่งโต๊ะและเก้าอี้ค่ะ การจัดเตรียมการในส่วนงานหลักนะคะก็คือเป็นการเตรียมการบริการส่วนสำคัญต่างๆของห้องอาหารนะคะหรือว่าในส่วนของการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะซึ่งการเตรียมการในส่วนงานหลักเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือการเตรียมการสำหรับ การบริการอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นพิธีการเนาะแล้วก็การเตรียมการอาหารบริการอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่เป็นพิธีการนะคะซึ่งถามว่าสำคัญมากไหมสำหรับการเตรียมการในส่วนงานหลักค่อนข้างจะสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นพนักงานที่จะให้บริการอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยจะต้องมีทักษะแล้วก็มีการศึกษาเกี่ยวกับการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้เข้าใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมการต่างๆที่มันเหมาะสมกับ การจัดบริการอาหารและเครื่องดื่ม นะคะเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เราสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะคะเราจึงต้องมีการฝึกฝนให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เกิดความชำนาญนะคะในการปฏิบัติงานเนาะ ข้อที่1นะคะก็คือเรื่องของการจัดสถานที่นะคะการจัดสถานที่เนาะหรือว่าการเตรียมการเรื่องของสถานที่นะคะเราควรจะ จัดสถานที่เนี่ยให้เหมาะสมกับลักษณะของการจัดเลี้ยงหรือว่าการบริการอาหารและเครื่องดื่มเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพิธีการหรือว่าแบบไม่เป็นพิธีการนะคะซึ่งเราสามารถเลือกจัดได้2แบบนะคะก็คือสถานที่ที่อยู่ภายในหรือว่า indoor นะคะแล้วก็สถานที่ที่อยู่ภายนอกหรือว่า outdoor นะคะยกตัวอย่างสถานที่ที่อยู่ภายในนะคะอย่างเช่น เรา ทำการบริการอาหารและเครื่องดื่มเนาะในห้องอาหารเนี่ยคือลักษณะของ indoor นะคะก็คืออยู่ ในพื้นที่ร่มเนาะ อาจารย์ศิวพรนะคะจัดงานแต่งงานงานเลี้ยงฉลองการแต่งงานมีการบริการอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะคะจัดที่ห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมแบบนี้ก็ยังเป็น indoor อยู่นะคะแต่ว่าเราสามารถเลือกสถานที่ที่เป็นสถานที่ภายนอกหรือว่าสถานที่ outdoor ก็ได้นะคะอย่างเช่นเราเลือกสถานที่ที่เป็นสถานที่โล่งแจ้งสนาม ที่มีความร่มรื่นภายในโรงแรมหรือจะไปจัดบริการอาหารและเครื่องดื่มด้านนอกโรงแรมได้ไหมคะ ได้นะคะ อย่างเช่น อาจารย์สุพรไปจัดที่อะไรนะ พืชสวนโลก แบบนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราเลือกสถานที่ได้แล้วนะคะ ว่าเราจะจัดการบริการอาหารและเครื่องดื่มของเราเนี่ยอยู่ใน indoor หรือว่าในบริเวณ outdoor นะคะ สิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเนาะก็คือเรื่องของความพร้อมในทุกๆด้านของสถานที่นั้นๆนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ไม่ควรจะใกล้หรือว่าไกลจนเกินไปนะคะ สถานที่จอดรถนะคะ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะต้องเพียงพอ สถานที่จอดรถต้องเพียงพอนะคะ ต่อ ลักษณะงานหรือว่าจำนวนแขกของเรานะคะแล้วก็เป็นสถานที่พักคอยนะคะ ก่อนที่จะเข้างานหรือว่าก่อนที่จะงานของเราเนี่ยจะเริ่มนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม ลูกค้าของเราเนี่ยควรจะมีสถานที่ในการนั่งพักหรือว่า นั่งรอได้นะคะเป็นสถานที่สำหรับรีแลกซ์เนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการจัดโต๊ะนะคะ การจัดโต๊ะอาหารก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือการจัดโต๊ะแบบพิธีการ ซึ่งการจัดโต๊ะแบบพิธีการนะคะ เราจะ นิยมใช้เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าจัดเรียงต่อกันนะคะ ซึ่งเราจะไม่นิยมในการจัดเรียงโต๊ะเนี่ยชิดฝาผนัง เพราะว่าอะไรมันค่อนข้างจะลำบากนะคะเนาะในการเดินทางเข้าออกเนาะแล้วก็การให้บริการด้วยนะคะ ส่วนมากจะให้อยู่เป็นกลุ่มส่วนกลางของห้องจัดเลี้ยงเลยนะคะ เนาะซึ่งจะมีวิธีการแบบไหนบ้างนะคะ เราก็มีสิ่งที่นิยมทำกันอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะคะ สำหรับวิธีแรกนะคะก็คือการจัดเรียงโต๊ะเป็นรูปตัว I นะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการ จำลองว่าเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ถ้าหนูดูจากสไลด์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะตัว I ก็คือการวางเรียงโต๊ะเนี่ยต่อกันยาวไปนะคะ เป็นรูปตัว I นั่นเองนะคะเนาะอันนี้คือกรอบของห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลักษณะการจัดเรียงเป็นรูปตัว I จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ลักษณะเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แนวยาวไปแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะไม่นิยมวางชิดติดขอบผนังจนเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดเรียงโต๊ะเป็นรูปตัว U นะคะ อาจจะ U กว้าง U แคบนะคะถ้ามันเป็นมีลักษณะนะคะเป็นรูปตัว U นะคะแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัว U ทั้งหมดนะคะลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเนาะ เป็นรูปตัว U นะคะแล้วก็โค้งกลับมาแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะการจัดวางโต๊ะอาหารเป็นรูปตัว U นะคะเราจะวางเอาไว้กึ่งกลางของห้องเลยนะคะตรงกลางเลยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะตรงนี้คือตัว U แบบเห็นได้ชัดเนาะส่วนข้างๆนี้นะคะก็จะเป็นลายบุฟเฟ่เนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของการจัดเลี้ยงที่มันเป็นแบบ outdoor นะคะเนาะอยู่ด้านนอกนะคะ การจัดเรียงโต๊ะอาหารนะคะเป็นรูปตัว T นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว T แบบนี้นะคะลองไปดูตัวอย่างกัน แบบนี้นะคะเป็นลักษณะเป็นรูปตัว T นะคะแนวยาวแบบนี้แล้วก็ เป็นแนวลงไปแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะหัวโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นแขกคนสำคัญนะคะทางด้านหัวโต๊ะนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือการจัดเรียงโต๊ะเป็นรูปหวี คล้ายๆเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวยาวนะคะเป็นตัว I แล้วก็มีซี่ๆออกมาแบบนี้นะคะเป็นซี่เป็นซี่คล้ายๆกับหวีนะคะซึ่งจำนวน ตรงเนี้ยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะจัดเข้าไปให้เพิ่มมาทั้งหมดกี่แถวนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะนะคะ การจัด เลี้ยงอาหารนะคะที่เป็นรูปหวีนะคะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเจ้าภาพนะคะเนาะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะนี่ก็จะมีจำนวนนะคะที่มันเป็น หวีเนี่ยเยอะนะคะเพราะว่าจะต่อไปทางด้านนี้อีกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดโต๊ะแบบไม่เป็นพิธีการนะคะ อันเนี้ยก็จะไม่เน้นรูปแบบนะคะว่าเราจะจัดโต๊ะให้มันเป็นตัวทีนะเป็นแนวแถวเดียวกันนะจะต้องไม่วางชิดนะอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง ถ้าเราจัดโต๊ะแบบไม่เป็นพิธีการเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะคะความต้องการของเจ้าภาพเนาะว่าต้องการโต๊ะแบบไหนโต๊ะกลมโต๊ะเหลี่ยมโต๊ะยาวโต๊ะแบบไหนจะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เจ้าภาพเลยนะคะ สำหรับการจัดเลี้ยงแบบไม่เป็นพิธีการนะคะ หรือว่าการจัดการบริการอาหารและเครื่องดื่มแบบไม่เป็นพิธีการนะคะเหมือนที่อาจารย์บอกไปเราต้องคำนึงถึงความต้องการของเจ้าภาพเนาะซึ่งลักษณะการจัดห้องอาหารนะคะ เราก็ควรจะเนาะคำนึงถึงในเรื่องของแขกโต๊ะสำคัญก่อนนะคะสำหรับแขกโต๊ะสำคัญนะคะ ถ้าเป็นลักษณะโต๊ะเหลี่ยมเนาะเราจะเอาแขกโต๊ะสำคัญของเราเนี่ยหรือว่าเจ้าภาพเนาะแขกคนสำคัญของเจ้าภาพนะคะ เอามาไว้ ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางที่มันอยู่ใกล้กับเวทีนะคะ ส่วนโต๊ะอื่นๆนะคะเราก็จะจัดแบบกระจายนะคะ ให้อยู่ทั่วบริเวณเนาะซึ่งอาจจะไม่ต้องจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ก็ได้อาจจะจัดเรียงนะคะ ให้แขกเนี่ย สามารถเดินเข้าไปโต๊ะได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ทั่วถึงนะคะ เราต้องคำนึงถึงด้วยเนาะว่า แขกโต๊ะทางริมๆเนี่ยสามารถมองเห็นเวทีได้ไหมมันห่างไกลจนเกินไปหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างนะคะการจัดโต๊ะแบบโต๊ะเหลี่ยมเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นเวทีอยู่ทางด้านนี้นะคะอยู่ทางด้านนี้เนาะอันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีโต๊ะเจ้าภาพนะคะโต๊ะเจ้าภาพอาจจะอยู่ใกล้ๆนี้นะคะเนาะอาจจะเป็นโต๊ะนี้หรือว่าโต๊ะนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการจัดโต๊ะเหลี่ยมนะคะ กระจายไปทั่วบริเวณนะคะ สำหรับอีกอันนึงเนาะมีโต๊ะเหลี่ยมแล้วนะคะก็สามารถจัดแบบโต๊ะกลมได้นะคะเช่นเคยเนาะแขกคนสำคัญหรือว่าเจ้าภาพนะคะเราจะให้อยู่ทางด้านตรงกลางนะคะแล้วก็ใกล้กับเวทีด้านหน้านะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าก็บอกว่าไม่ต้องการค่ะจะ พนักงานคะฉันไม่ต้องการให้แขกคนสำคัญของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับเวทีจนเกินไปสมมติเนาะก็ต้องตามใจแขกนะคะเนาะ เพราะว่า สิ่งที่สำคัญคือความต้องการของลูกค้านะคะหรือว่าความต้องการของแขกของเราเนาะ แล้วก็จัดกระจายนะคะโต๊ะกลมนะคะให้ทั่วบริเวณคล้ายๆกันเนาะกับการจัดโต๊ะเหลี่ยมเนาะถ้าลูกค้าต้องการโต๊ะเหลี่ยมด้วยโต๊ะกลมด้วยได้ไหม ได้ไหมคะ ได้นะคะจัดแบบไหนก็ได้นะคะอาจจะเป็นตัว I อยู่ตรงด้านตรงกลางข้างๆเป็นโต๊ะกลม แบบนี้จัดแบบกระจายแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ การวางโต๊ะนะคะที่เป็นโต๊ะกลมนะคะอันนี้เป็นเวทีเนาะ แล้วก็จัดกระจายโต๊ะแบบนี้นะคะ โต๊ะกลมนะคะนักศึกษาเนาะเวทีอยู่ทางด้านนี้นะคะเนาะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดที่นั่ง สำหรับการจัดที่นั่งนะคะเราก็จะจัดเนาะที่นั่งให้มันเหมาะสมกับรูปของโต๊ะ ถ้าโต๊ะจัดมาแบบไหนเนาะเราก็จะจัดเก้าอี้หรือว่าจัดที่นั่งเนี่ยเข้าไปตามลักษณะของโต๊ะเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันนะคะการจัดที่นั่งแบบพิธีการแล้วก็การจัดที่นั่งแบบไม่เป็นพิธีการเนาะ ถ้าเป็นการจัดที่นั่งแบบพิธีการนะคะก็จะเป็น มี4วิธีด้วยกันนะคะ ตามลักษณะของการจัดโต๊ะเลยนะคะอันดับแรกก็คือเรื่องของการจัด ที่นั่งตามการจัดโต๊ะแบบตัว I นะคะ สำหรับบางที่นะคะเนาะเราจะฟิกนะคะให้ฝ่ายชายอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะแล้วก็ฝ่ายหญิงอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะชัดเจนแบ่งแยกชายหญิงไปเลย แบบนี้นะคะ การจัดที่นั่งตามการจัดโต๊ะแบบตัว U แล้วก็เป็นการจัดโต๊ะแบบตัว U นะคะเอาเก้าอี้ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ แขกฝ่ายหญิงนะคะก็จะนั่งทางฝั่งนี้นะคะแขกฝ่ายชายนะคะก็จะนั่งทางฝั่งนี้เนาะ อันนี้เป็นแบบตัว T นะคะก็เช่นเดิมเนาะมีการแบ่งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายนะคะที่ชัดเจนสลับกันได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ การจัดโต๊ะแบบรูปหวีนะคะมีการแบ่งแยกชัดเจนนะคะฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงนะคะ จัดเก้าอี้เข้าไปนะคะเนาะการจัดเก้าอี้เนี่ยก็ควรจะ สังเกตด้วยนะคะเว้นช่องว่างช่องไฟให้พอดีเนาะแล้วก็ เราควรจะจัดเก้าอี้นะคะให้มันตรงกันนะคะเนาะหนึ่งละก็คือมันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสำหรับการจัดเก้าอี้2ก็คือเวลาเราจัดเซตโต๊ะเซต table set up นะคะหรือว่าจัดอุปกรณ์ลงไปเราจะสามารถสังเกตได้ง่ายนะคะ สำหรับการจัดที่นั่งแบบไม่เป็นพิธีการนะคะเราก็ จะเหมือนเดิมเนาะก็จะจัดในลักษณะของ ตาม การจัดรูปแบบของโต๊ะอาหารนะคะเนาะก็จะเป็นลักษณะของ2ประเภทเนาะการจัดที่นั่งเข้าโต๊ะเหลี่ยมนะคะแบบโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็การจัดที่นั่งนะคะเข้าไปที่โต๊ะกลมนะคะ ซึ่ง การจัดที่นั่งก็เหมือนเดิมนะคะจัดตามความต้องการของเจ้าภาพนะคะ มีแขกโต๊ะสำคัญนะคะเราอาจจะต้องถามลูกค้าเนาะว่าโต๊ะแขกคนสำคัญของลูกค้าเนี่ยจะจัดไว้กี่ จำนวนคนเท่าไหร่นะ จะแบ่งเป็นแบบไหนนะคะเราก็สามารถจัดตามความต้องการของลูกค้าเนาะจัดโต๊ะเหลี่ยมนะคะ เข้าไปกระจายให้ทั่วบริเวณแบบนี้นะคะ เก้าอี้จำนวนเก้าอี้ขึ้นอยู่กับจำนวนของแขกเนาะส่วนใหญ่นะคะ1โต๊ะเราก็จัดไม่เกินประมาณ8ท่านนะคะ สำหรับลูกค้า1โต๊ะนะคะ โต๊ะกลมนะคะก็เช่นกันนะคะเนาะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ สำหรับการจัดตกแต่งโต๊ะแล้วก็การ จัดตกแต่งเก้าอี้รวมไปถึงการปูผ้าปูโต๊ะนะคะ ตามธรรมเนียมเดิมแล้วของประเทศอังกฤษเนาะเราจะ ใช้ไม้ โต๊ะไม้ ขัดมันที่แบบมันสวยงามของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่นิยมปูผ้าปูโต๊ะ เราก็ใช้โต๊ะไม้สวยๆนั่นไปเลย บางโรงแรมนะคะ บางห้องอาหาร เขาจะไม่ปูผ้าปูโต๊ะ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดเนาะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ย เราจะนิยมใช้ผ้าปูโต๊ะนะคะ ถ้านะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คืองานจัดเลี้ยงต่างๆนะคะจะปูผ้าปูโต๊ะแน่ๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีโต๊ะที่เราใช้เนี่ยอาจจะ หน้าผิวหน้าเนาะผิวหน้าโต๊ะเนี่ยมันอาจจะไม่สวยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันยังใช้ได้แล้วมันก็ยังทนทานอยู่ การที่เราใช้ผ้าปูโต๊ะก็คือก็สามารถช่วยเราได้เนาะทำให้งานบริการของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้นะคะ สำหรับการปูผ้าปูโต๊ะนะคะ ถ้าหนูกลับมาเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนเนาะขั้นตอนในการปูแบบจัดเต็มแล้วก็จะมีการทดสอบให้นักศึกษาลองทำทีละคนด้วยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าการปูผ้าปูโต๊ะเนี่ยไม่ได้ยากเลยเนาะ ซึ่งการปูผ้าปูโต๊ะนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะวางผ้าสักหลาดรองบนโต๊ะก่อนนะคะ ผ้าสักหลาดนี้นะคะ เหมือนที่อาจารย์เคยเล่าให้หนูฟังไปเนาะว่า เราจะมีการปูผ้ารอง ก่อนที่เราจะปูผ้าปูโต๊ะอีกหนึ่งผืน ภาพอันเนี้ยเราเรียกว่า silent cloth นะคะ ทำไมเราต้องปูนะคะ ก็คือถ้าเราปูแล้วนะคะ มันจะทำให้ผ้าปูโต๊ะเนี่ย ปูเกาะติดกับโต๊ะได้ดีขึ้น ถ้าเราปูลงไปบนโต๊ะเลยตรงๆเลยเนี่ย ผ้าเนี่ยมันสามารถเลื่อนขยับได้เนาะ เวลาเราเซตอุปกรณ์ลงไปเนาะผ้าปิ้วเนี่ย ปึงหมดเลยเนาะ แต่ว่าถ้ามันมีผ้ารองนะคะ ผ้าปูเนี่ยมันก็จะเรียบแล้วก็ติดทิ้งตัวได้ดีขึ้นนะคะ 2 เวลาเรา set up หรือว่าเราเสิร์ฟ เวลาวางอุปกรณ์ลงไป พื้นผิวที่ผ้าบนโต๊ะเนี่ยมันจะนุ่ม ลดเสียงกระทบ วางลงไปปุ๊บเนาะอาจจะตื่นเต้นนะคะวางปุ๊บคลั่งกั้งเนาะ นะคะเกิดเสียงนะคะถ้าเราปูไปแล้วนะคะเสียงเนี่ยมันก็จะเบาลงนะคะ ป้องกันแล้วก็รักษาหน้าโต๊ะนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆบนโต๊ะนะคะอย่างเช่นเราวางแก้วลงไปวางแรงไปหน่อยเนาะแก้วอาจจะแตกได้นะคะเนาะจานนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะช่วยรักษาหรือว่าเซฟหน้าโต๊ะไม่ให้เป็นรอยขีดข่วนนะคะ การใช้งานของโต๊ะของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่2ก็คือการพับผ้าปูโต๊ะทบกันครึ่งหนึ่งเนาะ ให้มันเกิดรอยนะคะ ตรงกึ่งกลางผ้าเนาะเราต้องพับผ้าให้มันพอดีกันด้วยนะให้มันเท่ากันให้มันเกิดสันตรงกลางนะคะ แต่ว่าเราอย่าแบบ รีดแรงจนเกินไปนะคะเพราะว่าอะไรเวลาปูลงไปแล้วปุ๊บอาจจะ ไม่หายเนาะเป็นสันขึ้นมามันก็จะไม่สวยนะคะ พอเราได้ กึ่งกลางผ้าละเราก็ปูไปที่โต๊ะนะคะแล้วก็ปล่อยชายลงมานะคะดูให้มันอยู่กึ่งกลางโต๊ะก่อนนะคะแล้วเราก็ปล่อยชายมันลงมาพอปล่อยชายเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะเราก็ต้องเดินตรวจสอบดูด้วยนะคะว่าเท่ากัน หรือยังทั้ง4ด้านนะคะเรียบร้อยดีไหมนะคะเรียบไหมบนโต๊ะอาหารนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการทำผ้าระบายโต๊ะเนาะการตกแต่งอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำผ้าระบายโต๊ะสำหรับการทำผ้าระบายโต๊ะหรือว่าการตีสเกิร์ตเนี่ยเราทำไปแล้วนะคะซึ่งการทำผ้าระบายโต๊ะจะสามารถ ทำได้อยู่2อย่างนะคะก็คือการตรึงไว้ชั่วคราวโดยการใช้เข็มหมุดเนาะเราทำกันไปแล้วนะคะได้หลายลายแล้วเนาะแล้วก็การเย็บสำเร็จรูปในตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นการเย็บสำเร็จรูป สำหรับ ที่เราใช้เข็มหมุดเนี่ยเราเห็นตัวอย่างเยอะละเนาะเพราะว่าเราลงมือทำไปแล้วนะคะแต่อันนี้คือการเย็บสำเร็จรูปนะคะ การเย็บสำเร็จรูปเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของผ้าสำเร็จนะคะเอาไปคลุมโต๊ะทั้งตัวเลยแบบนี้นะคะถามว่าดีไหมแบบนี้ก็สะดวกสบายดีนะคะเนาะแต่ว่ามันก็จะได้แค่เนี้ยเนาะ มันสวยงามเนาะแล้วก็มันก็จะได้แค่นี้นะคะมันไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ต้องการจะให้แบบยาวขึ้นเงี้ยสีเดียวกันยาวขึ้นเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ได้แหละนะคะเนาะ ข้อดีของการทำผ้าระบายโต๊ะเนาะก็คือ1ละ ทำแล้วมันจะทำให้โต๊ะอาหารของเราเนี่ยดูสวยงาม มันดูสวยงามนะคะบางทีขาโต๊ะไม่สวยเนาะก็จะช่วยเราปกปิดนะคะ และที่แน่ๆคือมันจะบ่งบอกถึงความใส่ใจของเราเนาะความประณีตนะคะ ในการจัดโต๊ะอาหารเนาะอีกอย่างหนึ่งเนาะช่วยให้มองไม่เห็นใต้โต๊ะ โดยเฉพาะช่วยบดบังเนาะช่วงล่างของสุภาพสตรีนะคะ อย่างเช่น สุภาพสตรีเนาะใส่กระโปรงนะคะ นั่งอยู่แบบนี้นะคะสเกิร์ตเนี่ยก็จะช่วยปกปิดนะคะเนาะทำให้สุภาพสตรีเนี่ย ไม่ต้องระมัดระวังตัวเยอะจนเกินไปนะคะ สำหรับการตกแต่งเก้าอี้นะคะ ก็เราก็ต้อง ดูเนาะให้มันเหมาะสมกับ แขกนะคะ เราจะ เนาะ ตกแต่งเก้าอี้ประธานหรือว่าเก้าอี้แขกคนพิเศษ แล้วเก้าอี้ของคนอื่นเราไม่ตกแต่งได้ไหมก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ธีมของงานสไตล์ของงานด้วย หรือว่าสไตล์ของห้องอาหาร สไตล์ของโรงแรมเนาะ บางที่นะคะที่เขานิยมใช้กันเนาะก็จะเป็น ผ้าคลุมเก้าอี้เนาะสีขาวตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าคลุมเก้าอี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ผ้าผูกสำหรับตกแต่งเก้าอี้นะคะ ซึ่ง แล้วแต่เลยนะคะเนาะว่าจะใช้สีอะไรได้หมดนะคะแต่ว่า standard เลยก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ผ้าเนี่ยอาจจะเป็นสีทองแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลักษณะของการ ตกแต่งเก้าอี้เนาะแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะได้เลยค่ะ หลากหลายตามความคิดสร้างสรรค์สวยงามมากนะคะนักศึกษา แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นออกแบบแนวงานแต่งนะคะเนาะ อันนี้อาจจะไม่ต้องมีแบบผ้าคลุมเก้าอี้ก็ได้นะ เป็นเก้าอี้ที่แบบสวยงามอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีผ้าคาดตกแต่ง มีการใช้ดอกไม้ประดับ แบบนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็นผ้านะคะ นำมาผูกติดหรือว่าจัด ติดที่โต๊ะที่เก้าอี้เนาะแบบนี้ก็ได้เนาะเนี่ยเป็นแบบการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆ เนาะอันนี้เป็นคลุมด้วยผ้าโปร่งนะคะ แล้วก็มัดเนาะ ได้หมดเลยนะคะสำหรับการจัดตกแต่งเก้าอี้เนาะ สำหรับใบงานที่2นะคะ เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ อาจารย์จะให้หนูเนาะ วางแผนการบริการอาหารและเครื่องดื่มเนาะหรือว่าการจัดเตรียมงานเนี่ยนะคะ ในส่วนงานหลักเนาะซึ่งหนูจะต้องอธิบายแล้วก็แนบรูปภาพประกอบนะคะ อยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ข้อที่1นะคะ การเลือกสถานที่ ข้อที่2 การจัดโต๊ะแล้วก็ที่นั่ง ข้อที่3 การจัดตกแต่งโต๊ะแล้วเก้าอี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อาจารย์ศิวพรนะคะ จะจัดงานบริการอาหารและเครื่องดื่มเนาะเป็นลักษณะของงานแต่งงานสมมุตินะ หนูจะเลือกงานไหนก็ได้ งานเลี้ยงฉลองจบรับปริญญาได้ไหมได้ งานเลี้ยงฉลองในครอบครัวได้ไหมได้ไม่ว่ากันนะคะ อันไหนก็ได้เนาะ พอเราได้แล้วว่าเราจะจัดงานเลี้ยงลักษณะแบบไหน การบริการอาหารและเครื่องดื่ม แบบไหนนะคะ เราก็ไปเลือกสถานที่เนาะว่าเราจะใช้สถานที่แบบไหนเนาะซึ่ง ให้หนูเลือกให้มันเหมาะสมเนาะ จะเลือกแบบไหนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอข้างต้นได้นะคะ เลือกแล้วอธิบายด้วยว่าทำไมถึงเลือกสถานที่นั้น อย่างเช่น อาจารย์สุพรจัดงานแต่งงานใช่ไหมเลือกเป็นสนามฟุตบอลของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ได้ไหมคะ ได้เนาะเป็นลักษณะของการใช้สถานที่แบบ outdoor เพราะอะไรก็อธิบายมานะคะ มีรูปภาพประกอบเนาะ2การจัดโต๊ะและที่นั่งนะคะเราจะจัดโต๊ะและที่นั่งแบบไหน เป็นรูปตัว I เป็นรูปตัว U แล้วแต่เลยนะคะ อธิบายมาด้วยว่าทำไมถึงเลือก แบบนี้เนาะ มีรูปภาพประกอบนะคะ ข้อที่ 3 การตกแต่งโต๊ะและเก้าอี้เนาะงานแต่งนะคะควรจะมีธีมเนาะ ควรจะมีธีมเป็นสีชมพูและสีขาวสมมุติเนาะเราก็ไปหารูปภาพนะคะ มาเนาะโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ที่ในลักษณะสีชมพูแล้วก็สีขาว มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เราจะตกแต่ง อธิบายมาในลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจใครมีคำถามสามารถติดต่ออาจารย์สุพรได้ตลอดนะคะ อาจารย์ออนไลน์อยู่เนาะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนวิชา F&B นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ